สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอสดนะครับ ดูกันทันดูกันได้ไหมฮะ <coughs> ล็อกเลยนะครับ นี่นะครับผม ถ้าใครล็อกไม่ทันนะครับหยุดคลิปก่อนแล้วก็ค่อยๆล็อกนะครับผม นี่นะครับหลัก1หลัก2นะครับถ้าหลัก1นะฮะก็จะเด่นทุกงวดนะครับก็คือ053ต้องมานะครับ แล้วก็หลัก2นะครับก็คือ735นะครับผมแล้วก็3นะฮะก็คือ067นะครับผมแล้วก็4นะฮะ654นะครับผม แล้วก็5นะฮะ058นะครับแล้วก็6435นะครับผม เลขเด่นนะครับ ส่วน หวยชุดนะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับผมก็ พยายามล็อกนะครับผมแล้วก็ก่อนจะล็อกก็หยุดคลิปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าผมไล่ให้ทีละชุดทีละชุดก็มันจะเสียเวลาเอานะครับผม นะครับแล้วก็ มาดูกันต่อว่า นี่นะครับ ดูกันทันไหมครับ หยุดคลิปก่อนนะครับหยุดคลิปก่อนแล้วก็ค่อยๆล็อกในแผ่นกระดาษของท่านนะครับผม ได้ไหมครับ โอเคนะครับแล้วก็ เรามาดูกัน ใน ชุดนี้นะครับผม ได้ไหมครับ โอเคนะครับผมมองกันเห็นไหมครับ ตอนนี้โทรศัพท์เครื่องใหม่นะครับเครื่องต้นจอมันแตกนะฮะพอดีทำตกนะครับผม แล้วก็ <coughs> ก่อนที่จะ นะครับก่อนที่จะจากไปแล้วก็เพราะว่าถ่ายยาวไม่ได้นะครับมันจะ นั่นนะครับ ตอนนี้ผมมีให้ทุกท่านติดตามนะครับมีล็อก ล่างนะครับ เข้าทุกงวดนะครับผมล็อกล่างมี6ชุดนะครับ6ชุดขอให้ท่านได้กันหลักสิบนะครับตัวหนึ่งนะฮะแค่6ชุดเองนะครับ แล้วก็จะมีล็อกบนนะครับ ปี59นะครับผม นะครับแล้วก็มีสูตรเทียบนะครับสูตรมีเลขดับล่างนะครับสูตรเลขดับล่างก็ติดตามกันไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลงเลขดับล่างให้นะครับเพื่อให้ตัดให้มันน้อยชุดนะครับผม ก่อนที่เราจะไปนะฮะก็อยากจะให้ทุกท่านดูกันนิดนึงนะครับ ว่าหวยออกมันสุดนี่มันเคยหลุดไหมนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันเคยหลุด2งวดนะครับ2งวดนะครับผมมันเคยหลุดนะครับ สุดมันก็หลุดกันได้นะครับผมถ้าวันไหนมันหลุดก็อย่าไปทิ้งนะฮะ นี่นะครับผมเราไล่กัน ปีใหม่เลยนะ เรามาไล่กันนะครับเพื่อให้ทุกท่านเป็นกำลังใจนะครับ3นะครับมาเทียบ3นะครับผม อันนี้นะครับ3แล้วมันจะออก ถัดไปออกอะไรนะครับ800ออก09นะครับล่างออก09นะครับผม มาดูว่าหลัก3มี09ไหมมีนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นอีกนะฮะ800นะฮะแล้วก็09แล้วก็ งวดถัดไปแล้วก็ไล่นะฮะ หลัก8นะครับผม นี่นะครับ หลัก8นะครับมาเทียบหลักร้อย8มาเทียบ ก็98นะฮะออก98มีไหมฮะมีนะครับผม มีนะครับ98แล้วก็เรามาเทียบต่อนะฮะ ออก364นะฮะ98นะครับผมเรามาเทียบว่าหลัก3ต่อนะครับผม อันนี้นะครับ หลัก3มาเทียบนะฮะออก06นะฮะมีนะครับผม แล้วก็เรามาเทียบนะฮะ6นะครับผม686นะครับ686มาเทียบว่ามันมี32ไหมนะครับ หลัก6มาเทียบนะครับ นี่นะฮะมันหลุดนะครับผม มันหลุดงวดนี้เลยนะฮะ ไม่มี32นะครับ มันหลุด1งวดนะครับผมแล้วก็มาดูกันต่อนะครับ918นะครับ นี่นะฮะหลัก9มาเทียบนะครับผมออก92มีไหมครับมาดูหลัก9ก่อนว่ามีไหม นะครับผม9มีนะครับมี92นะครับ แล้วก็เรามาเทียบกันต่อว่า720นะฮะก็หลัก7นะครับผมว่ามันจะมีตัวไหนมั่งนะครับ ทั้งหมด9ชุดนะครับผม งวดถัดไปก็ออก87นะครับ นี่นะครับผมออก87นะครับ มีไหมครับ87มีนะครับผมไม่ต้องกลับนะครับคือ cursor ตรงๆเลยนะครับผม แล้วก็เรามาดูกันต่อว่า609นะฮะหลัก6นะครับผมมาดูกันต่อนะครับ หลัก6ถัดไปออก87นะครับมีไหมครับหลัก6 87นะครับ นี่นะฮะหลุดอีก1งวดนะฮะทั้งหมดหลุด2งวดนะครับผม แล้วก็ออก459นะครับเอา4มาเทียบนะครับผม4มาเทียบนะครับ นี่นะครับ4มาเทียบ ออก98นะครับ มีนะครับผม เพราะฉะนั้นนะฮะผมมาให้ทุกท่านดูแล้วนะครับผมแล้วก็พยายามไล่กันดูนะครับว่ามันจะเข้าเดินดีมาจริงไหมนะฮะ เพราะว่าสูตรทุกสูตรนะครับมีที่มาและที่ไปนะครับผม ถ้าทุกท่าน <coughs> คิดว่าสูตรนี้ผมคิดมายังไงอะไรยังไงนะฮะนี่ผมถามให้ทุกท่านแบบดูกันง่ายๆไม่ต้องคิดนะครับผม ผมอยากให้ทุกท่านดูนะครับอันนี้นะฮะ ดูนะฮะ สมมติคิดหวยนะครับผมดูนะฮะเยอะมากนะครับผมกว่าจะได้มาแต่ละสูตรนะฮะผมอยากให้ดูนะครับผมนี่นะฮะไล่มาแต่ละสูตรนะครับคิดไม่ได้ก็ต้องเช็คทิ้งนะครับผมนี่นะครับ ผมอยากให้ทุกท่านรู้มากนะครับว่า ดูนะครับผมพยายามคิดนะครับผมดูนะครับถ้าไม่ได้ผมก็ ย้ายที่ใหม่นะครับย้ายสูตรใหม่เปลี่ยนสูตรใหม่อะไรเงี้ยปรับไปเรื่อยๆนะครับผม ดูนะครับพอไม่ได้ก็ต้องตอนดอนอย่างเงี้ยนะฮะ ดูนะครับกว่าผมจะหาได้แต่ละสูตรนะครับผมไม่ได้ลอกของใครแน่นอนนะครับ แล้วก็ผมอยากให้ทุกท่านดูนะครับว่า ผมมีปากกานะครับ ดูนะฮะไม่ใช่น้อยนะครับผม แล้วก็มีอีกแก้วนะฮะ ดูนะครับไม่ใช่น้อยนะครับผม ลงทุนนะครับลงทุนซื้อปากกาซื้อ กระดาษนะฮะเพื่อ นะครับผมเพื่ออะไรถามว่าแต่ ผมเต็มใจช่วยนะฮะผมมีความสุขนะครับพูดตรงๆนะครับผม อันนี้นะครับ แล้วก็มาตามสูตรดับล่างกันนะครับ ติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมา มีชุดดับด้วยนะครับมีชุดดับด้วย ผมให้ดูนะฮะชุดดับ ดับดีมากนะครับผมดับดีจริงๆนะฮะ ผมให้ดูนะครับ วิธีคิดคำนวณนะฮะ ดับสุดนี่นะครับใช้ได้ตลอดชีพนะครับผม นี่นะครับ งวดที่แล้วนะครับผมนี่นะครับอันนี้ดับ ล่างนะครับนี่ดับล่างนะครับผม งวดที่แล้วออก89นะครับออก98นะครับผมไม่มีนะครับดับไปกลับนะครับสูตรนี้นะครับผม นี่นะครับ ทุกงวดนะครับผมใช้ได้ทุกงวดนะครับ ก็กรุณาติดตามกันด้วยนะครับก็ดับ20ชุดนะครับผม20ชุดนี้ไม่น้อยนะครับ ก็ฝากติดตามกันไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนแต่ละสูตรแต่ละสูตรนะฮะถ้าลงในสูตรเดียวก็เดี๋ยวจะ ยุ่งยากนะครับผมแล้วก็หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับติดตามกันด้วยนะครับผม ก็ไลค์ก็แชร์กันด้วยนะครับเพื่อ แบ่งปันให้คนอื่นเขามั่งนะครับผมอยากจะแชร์มากนะครับแต่ว่าผมทำไม่ได้นะครับผมเพราะว่า ถ้าช่องของผมโดนบล็อกนะครับก็กรุณา add ไลน์นี่มานะครับนี่ ID ไลน์ผมนะครับผม ID Line นะครับ แอคตามเบอร์นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มนะครับผมมีกลุ่มอยู่ เลขเด่นแม่นๆช่วยคนจนนะครับมีกลุ่มไลน์อยู่นะครับมีคนเยอะพอสมควรนะครับ ถ้าทุกท่านแอคเข้ามาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มนะครับ ถ้าเราจะได้ไม่ต้องหายจากกันนะครับถ้าผมไม่ได้ลงคลิปก็ทักมาทางไลน์ ถามกันได้สอบถามได้นะครับว่า ขัดข้องอะไรนะครับไม่เข้าใจตรงไหนแล้วก็อะไรยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะตอบทุกคำถามนะครับ แล้วก็คนที่คอมเมนต์มาใน YouTube นะครับผมได้อ่านทุกคอมเมนต์นะฮะแต่ว่าถ้าผมไม่ได้ตอบต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมยุ่งกับการคิดสูตรนะครับผม ผมคิดสูตรก็เพื่อให้ทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านที่คนติดตามแล้วก็รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจมันอย่างยิ่งนะครับผม สูตรผมมีมากมายหลายสูตรนะครับผมมานำให้ทุกท่านนะครับผมว่าดูกันแต่ละสูตรแต่ละสูตรมัน ปรับไปมายังไงนะครับ สูตรนี้สุดยอดมากนะครับผม เอาเป็นว่านะฮะง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะ มาสอน อันนี้สูตรนี้เดี๋ยวจะดูมันกลัวจะงงนะครับกลัวจะงงเนี่ยผมขอปิดไว้ สักหนึ่งสูตรนะครับกลัวดูงงนะครับไม่ได้ห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเรื่อยๆนะครับผม นะครับถ้าทุกท่านลอกไม่ทันนะครับเดี๋ยวผมจะส่งไปทางไลน์ทัก ID ไลน์มานะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับผม นี่นะครับผมมาให้ดูคร่าวๆนะครับผมให้ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูทุกสูตรเลยนะครับ ขอให้ติดตามกันไว้นะครับผมแล้วก็นี่มาดูหลักร้อยนะครับดูหลักร้อยให้จบเลยนะครับผมว่ามันจะ เคยหลุดไหมนะครับ3นะครับ3มาเทียบมาดูกันว่า876นะครับ มาไหมนะครับ มานะครับผม800นะครับ ก็จะยุ่งยากมากนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเรามาดูกันในแผนนี้ดีกว่านะครับ ง่ายง่ายมากด้วยนะฮะ มันจะง่ายกว่ากันเยอะนะครับ อันนี้เอาออกไป นี่นะครับ ก็ออกตรงไหนไปเนี่ยผมดูงงเลยเนี่ย อันนี้นะครับ ตรงนี้ใช่ไหม งงยาว นี่นะครับผม8นะฮะ8มาเทียบ3 4 8นะครับผม นะครับ3 4 8นะครับแล้วก็มาดูกันว่า มาไหมนะครับ ผมงงนะฮะเอานี่ดีกว่านะครับผม มานะครับมาหลัก3นะครับผม แล้วก็3มาเทียบนะครับ8 7 6นะครับ ก็มา6นะครับผม โอเคนะครับก็6มาเทียบนะครับผม ได้เลขไหนมั่งนะฮะ610นะครับ มันหลุดตรงนี้เลยนะฮะมันหลุดเป็น1งวดนะครับผม นะครับหลุด1งวดนะครับ แล้วก็9มาเทียบนะครับ9เทียบ นะครับผม9เทียบก็จะได้070นะฮะ เพราะว่า070ทำไมถึงถามว่า070นะครับผม เลขเด่นคือ0นะฮะเลขเด่น0เพราะว่ามันจะมา0บ่อยนะฮะแต่ว่า มันมา7นะครับก็คือข้าวนะฮะ707 070นะฮะก็คือข้าวนะครับผมแล้วก็7มาเทียบนะครับ ได้589นะครับผม589นะฮะ ก็จะมา6นะครับผม หลุด2งวดนะฮะมันเคยหลุด3งวดนะครับผมโปรดใช้วิทยาญาณในการรับชมแล้วก็เสี่ยงโชคด้วยนะครับผม แล้วก็ ทุกท่านลอกกันทันไหมครับผมลอกกันทันไหมฮะ อันนี้ไม่ต้องไปลอกนะครับผม เดี๋ยวผมมาอธิบายให้นะครับว่าช่องนี้มันเป็นช่องยังไงนะฮะ ลอกกันทันไหมครับ หยุดกรุณาหยุดคลิปแล้วก็ค่อยลอกนะครับผม อันนี้หลักร้อยนะครับผม มาดูกันว่า มันจะแล้วก็ทุกท่านไล่กันเอาเองนะครับว่ามันจะเดินดีสักแค่ไหนนะครับเดินดีจริงไหมนะครับผม โอเคนะฮะ ขอให้ทุกท่านนะฮะ โชคดีมีเงินมีทองนะฮะสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะครับผมแล้วก็ โชคดีขอให้ ร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1กันทุกท่านนะครับผม พยายามให้ ดีที่สุดนะครับผมแล้วก็มีสูตรมากมายหลายสูตรนะฮะมานำให้ดูเลขดับด้วยเลขดับบนเลขดับล่างนะครับแล้วก็ชุดดับบนชุดดับล่างนะครับผม20 ชุดนะฮะท่านก็ตัดไปทั้งหมดนะมันเป็น100ประตูนะครับผม ทุกท่านก็ตัดไป20 ชุดนะครับก็ยังเหลือ80 ประตูนะฮะ80 ประตูก็มีชุดในนี้นะฮะชุดที่9ชุดนะครับผมก็มีตัดแน่นอนนะครับเลขดับแล้วก็ชุดดับนะครับเหลือไม่กี่ชุดนะครับผม กรุณาติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ